ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียน และสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ